สวัสดีค่ะ ดรอชิมาพัฒนาวิลังกูลนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการการเดินทางของหนังสือดรุณดุริยางค์ตอนที่ ห้า ก็คือดรุณดุริยางค์เล่มหนึ่ง The Concept นะคะ ที่ผ่านไปเนี่ยก็คือเป็นตัวอย่างของบทเพลงจ่ามงกุฎนะคะ หลายๆท่านก็คงจะเดาออกแล้วใช่ไหมคะว่า Concept ของเล่มหนึ่งเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของขนมไทยแล้วก็การละเล่นไทยนะคะ แล้วก็จะมีของเพลงไทยเดิมที่มาทำให้ง่ายสำหรับเด็กด้วยนะคะ เรามาดูที่สารบัญกันนะคะว่าสารบัญเนี่ยก็จะประกอบด้วยเพลงนะคะ อย่างเช่นเป่ายิงฉุบชักเขย่อมอญซ่อนผ้านะคะ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นของขนมชั้น ขนมถ้วยฟูจ่ามงกุฎขนมใส่ไส้นะคะ ซึ่งเป็นพวกนี้เนี่ยเป็นดิฉันได้ประพันธ์ขึ้นใหม่นะคะ เพื่อให้มีลักษณะต่างๆที่ช่วยฝึกเด็กในเรื่องของเทคนิคผ่านกรรมวิธีการเล่นขนม หรือจินตนาการในเรื่องของขนมชนิดนั้นเป็นยังไงประวัติของขนมเป็นยังไงเนี่ยก็จะนำมาใส่ในเทคนิคของเปียโนด้วยนะคะ รวมถึงเพลงไทยเดิมนะคะที่มาทำให้ง่ายสำหรับเด็กด้วย หรือว่าผู้ใหญ่ที่สนใจในเรื่องของเปียโนเพลงไทยนะคะ ก็สามารถที่จะฝึกได้นะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำนะคะ บทเพลงที่ยอดนิยมสำหรับเล่มนี้เนี่ยคงหนีไม่พ้นเป่ายิงฉุบนะคะ ซึ่งเป็นบทเพลงที่ง่ายที่สุดสำหรับเล่มนี้นะคะ น้องๆที่เล่นเปียโนได้ประมาณสัก สองถึงสาม เดือนนะคะ ก็สามารถให้คุณครูช่วยฝึกได้นะคะ เป็นการที่แบบว่าช่วยให้เด็กๆเนี่ยได้รู้ได้รู้จักของการ ย้ายนิ้วมือในเบื้องต้นนะคะ หรือการอ่านโน้ตในลักษณะของกุญแจต่างๆ หรือเสียงสูงเสียงต่ำต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกการละเล่นไทยนะคะ ในทุกๆบทเพลงเนี่ยก็จะมีคำอธิบายทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งก็จะทำให้เด็กๆนานาชาติเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้วัฒนธรรมไทยนะคะ ไปด้วยด้วยกันด้วยนะคะ หรือว่าจะทำให้ คนต่างชาตินะคะที่ซื้อหนังสือไปนะคะ สามารถที่จะเรียนรู้วัฒนธรรมไทยได้นะคะ ผ่านบทเพลง ซึ่งการ อ่านโน้ตเนี่ยก็เป็นภาษาสากลอยู่แล้วนะคะ ซึ่งถ้าฝรั่งเนี่ยได้ลองมาเล่นดูก็สามารถที่จะเรียนรู้บทเพลงไทยได้เลยนะคะ หรืออันนี้เป็นราวดวงเดือนก็เป็นเพลงยอดนิยมอีกบทเพลงหนึ่งเหมือนกันสำหรับเล่มนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นพวกการละเล่นไทยนะคะ หรือว่าขนมไทยต่างๆ มีประวัติมีอะไรอย่างเช่น เพลงขนมชั้นแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นในลักษณะของเห็นไหมคะว่ามือขวาก็ซับซ้อนมือซ้ายก็ซับซ้อนนะคะ ก็จะเป็นบทเพลงที่อยู่ในระดับชั้นกลางขึ้นมาทีเดียวแล้ว ก็จะมีการซ้อนกันระหว่างมือขวามือซ้ายเหมือนกับการเล่นเหมือนกับขนมชั้นที่เป็นชั้นๆนะคะ ที่ซ้อนกันไปมานะคะ ก็จะได้ฝึกของการ ทำนิ้วมือสองมือให้เป็นอิสระจากกันนะคะ ก็จะได้ช่วยฝึกด้วย หรือว่าจะเป็นเรื่องของขนมถ้วยฟูเนี่ยก็เป็นบทเพลงประมาณชั้นกลางตอนต้นๆนะคะ ซึ่งจะมีการฝึกเกี่ยวกับเรื่องไดนามิกหรือว่าความดังเบานั่นเองนะคะ ซึ่งขนมถ้วยฟูถ้าลองจินตนาการดูเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับว่าเวลาที่เราอบขนมเนี่ยจากขนมก้อนเล็กๆเนี่ยก็จะฟูขึ้นนะคะ ก็ทำให้เด็กๆรู้จักว่าการลงน้ำหนักนิ้วมือจากเบาก่อนแล้วค่อยดังขึ้น ดังขึ้นก็เปรียบเสมือนกับขนมเนี่ยกำลังฟูขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อไปก็อย่างเช่นจ่ามงกุฎนะคะ ประวัติของขนมก็น่าสนใจทีเดียวนะคะ เด็กๆก็อาจจะไปซื้อหากินได้นะคะ หรือว่าขนมใส่ไส้อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะน่าสนใจตรงที่นิ้วมือของเราเนี่ยจะทำแบบนี้ เห็นไหมคะว่ามีการ เหมือนกับใส่ไส้ขนมด้วยนิ้วมือกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็การที่เราเขียนลงไปเนี่ยก็จะเหมือนกับให้น้องๆเนี่ยได้ศึกษาด้วยว่า notation แบบนี้นะคะ เล่นแบบไหน หรือว่าการเขียนโน้ตแบบนี้เนี่ยลักษณะของการเล่นเป็นอย่างไรนะคะ บทเพลงก็จะมีลักษณะเสียงดังนะคะ แล้วก็สนุกสนาน ซึ่งเด็กๆก็น่าจะชอบนะคะ แล้วก็อย่างเช่นเล่าเถียงเทียนเป็นต้นนะคะ เป็นเพลงไทยเดิมยอดนิยมอีกเพลงหนึ่ง ทองหยอดทองหยิบนะคะ ก็จะพูดถึงเรื่องของการแบบ เห็นไหมคะ เหมือนกับการหยอดขนมนะคะ ก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของสตาคาโตหรือว่าจะเป็นในส่วนของทองหยิบนะคะ ก็คือเราจะเทเราจะแทนมันด้วยคอร์ด การเล่นคอร์ดส่วนใหญ่เด็กๆจะชอบเล่นแล้วก็ทำมือแข็งๆขึ้นมาทำให้ไม่ไม่ไม่เป็นธรรมชาตินะคะ ส่วนการเล่นในบทเพลงนี้เนี่ยเราจินตนาการถึงการหยิบขนม เห็นไหมคะ มันก็จะทำให้นิ้วมือของเราเนี่ยเป็นธรรมชาติขึ้น แล้วเด็กๆก็อยากจะทำเพราะว่าเหมือนกับเขาก็ยังหยิบขนมอยู่ ไม่ได้คิดถึงว่าเขาต้องทำเพื่ออะไรหรือว่าแบบตามคำสั่งของครูเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปก็เป็นเพลงลอดช่อง ลอดช่องก็เป็นบทเพลงหนึ่งที่ ทุกคน ชอบนะคะ ที่ซื้อหนังสือไปก็ชอบ เพราะว่ารู้สึกว่ามันมีความหวานเย็นนะคะ แล้วก็มีความไพเราะในแบบที่ร่วมสมัยนะคะ ขนมปาดก็จะได้เรียนรู้ของการเล่นในลักษณะของการเล่นสเกลหรือการไล่นิ้วเยอะๆ เพราะว่ามันเป็น action ของการปาดขนมอย่างรวดเร็วนะคะ ก็จะได้เรียนรู้ของการเล่นสเกลด้วย ส่วนขนมวงเนี่ยก็จะมีลักษณะเหมือนโดนัทไทยนะคะ ซึ่ง วิธีการทำโดนัทหรืออะไรก็ต้องมีการปั้นแป้ง มีการทำแบบว่าการหมุนขนมเป็นวงกลมอย่างเงี้ย เราก็จะได้เรียนรู้ของการหมุนนิ้วนะคะ อย่างเช่น ทั้งสองมือเลย หรือ เห็นไหมคะ มีการหมุนนิ้วแบบนี้ ซึ่งการหมุนนิ้วพวกนี้เป็นเทคนิคที่หาได้เกือบจะทุกเพลงเลยในบทเพลงคลาสสิกนะคะ ต่อไปก็เป็นขนมบ้าบิ่นนะคะ ก็จะมีลักษณะของการแบบเล่นให้มีความแบบทรงพลังในตอนต้นเหมือนเราบ้าบิ่นอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็จะมีการผสมผสานของสำเนียงโปรตุเกสแล้วก็ไทยด้วยกัน เพราะว่าขนมบ้าบิ่นจริงๆแล้วเนี่ยต้นกำเนิดมันมาจากประเทศโปรตุเกสนั่นเองนะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้ของประวัติศาสตร์ของขนมผ่านกับสำเนียงไทยๆและสำเนียงของต่างชาติด้วย ซึ่งก็อธิบายละเอียดแล้วก็มีพวกภาษาอังกฤษหรืออะไรเงี้ยค่ะ อธิบายไว้ให้ว่าส่วนไหนส่วนไหนอธิบายอะไรบ้างต้องทำอะไรบ้างนะคะ และเพลงสุดท้ายเพลงอีกเพลงหนึ่งที่ยอดนิยมก็คือเขมรไทรโยคนะคะ ซึ่งก็มีลักษณะของเพลงเย็นๆนะคะ เด็กนะคะก็ นิยมที่จะนำไปเล่นเป็นคอนเสิร์ตหรือว่าบางทีไปต่างชาตินะคะ ก็ สามารถที่จะเล่นได้เพื่อโชว์ความเป็นไทยนะคะ ก็บทเพลงต่างๆก็มีความน่าสนใจ แล้วก็ยังจะมีซีดีเอาไว้ให้ด้วยแนบไว้ให้สำหรับน้องๆได้ฟังในรถหรืออะไร เพราะว่าการฟังเนี่ยเป็นการฟัง ที่สำคัญนะคะ การฟังคือการเรียนรู้ที่สำคัญสำหรับการบรรเลงบทเพลงแล้วก็ดนตรี ขาดการฟังไม่ได้เลยก็ The Concept ของหนังสือดรุณดุริยางค์เล่มหนึ่งก็เป็นประมาณนี้นะคะ ก็ขอฝากหนังสือเล่มหนึ่งไว้ด้วยค่ะ